ครับขณะนี้ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาทีสวัสดีญาติธรรม ทุกท่านทุกคนนะครับ ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับปัญญาวุฑโฒนะครับ อ่าเหลืออีก ประมาณสัก สามร้อยเมตรนะครับหลวงตาเขาจะถึงจุดที่ผมยืนนะครับ อ่าซึ่ง อ่าด้านบนนะครับเมื่อกี้นี้นะครับลงเขา สัญญาณจะขาดหายนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็มารอหลวงตาอยู่ด้านหน้า นะครับซึ่งห่างจากหลวงตาไม่ไกลครับนี่ สามร้อยเมตรนะครับเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรนะครับเนี่ยมองเห็นรถ อ่าแวบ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 นะครับเนาะรถไฟเลนกำลังลงมาอยู่นะครับเนาะ จุดนี้เขาเรียกว่าบ้านห้วย หนองหวายนะครับ นะครับบ้านห้วยหนองหวาย เนาะพี่เนาะบ้านห้วยหนองหวาย
หวาย
จะจะเป็นหมู่บ้านข้างในใช่ไหมพี่
จะเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงอยู่ข้างใน
อ๋อนะครับ จะเป็นหมู่บ้านอยู่ด้านใน นะครับแล้วก็มีตอนนี้พี่น้องท่านรู้ข่าว ว่าหลวงตาบุญชื่น เดินธุดงค์มาจะถึงแล้วนะครับท่านก็มารอ นะครับแล้วก็จากจุดนี้ไปอำเภอแม่ลาน้อยเนี่ยเหลืออยู่สิบห้ากิโล อ่า อำเภอขุนยวมนะครับ เหลืออยู่แปดสิบสองกิโลนะครับนี่มีป้ายให้ ได้รับชมกันอยู่ นะครับ นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ญาติธรรมท่านมานั่งรอหลวงตาบุญชื่น นะครับ ท่านออกมาจากในหมู่บ้านนะครับเนาะมานั่งรอ หลวงตาที่จุดนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ ครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเดินขึ้นไปรับหลวงตานะครับ อ่าซึ่งใกล้จะถึงแล้วนะครับ แม่ลาน้อยเหลืออยู่สิบห้ากิโลนี่ก็ลงก็ลงมาแล้ว สวัสดีครับผม <laughs> อ่า อ่ะนะครับตอนนี้ผมก็จะเดินขึ้นไปรับหลวงตานะครับ อ่าซึ่งสัญญาณด้านบนนี่จะมีเป็นช่วงๆนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน จะอับสัญญาณนะครับ สัญญาณ True Move มีขีดเดียวนะครับ เอ ไอ เอส เนี่ยไม่มีเลย นะครับด้านบน นะครับตอนนี้ก็ในจุดนี้ก็เริ่มมีสัญญาณนะครับญาติธรรม เริ่มมีสัญญาณ นี่ก็ตาจันนำหน้ามาแล้ว นะครับ นะครับ อืม
ยอดสุดยอด ลานอนห้ากิโล บ่ายสองห้าสิบ
นะครับก็มารอหลวงตาไม่ไกลนะครับยายทำนะ ใกล้ๆนะครับ แม่อำเภอแม่ลาน้อยสิบห้ากิโล
สิริมงคลระวังเลย
ขุนยวมแปดสิบสองกิโลนะครับ
สมบัติสิริมงคลอยู่บ้านบ้านนะครับ
พวงอะไรไว้บูชาพระที่บ้านนะครับ
ยกขึ้นยกขึ้น พวงมาลัย บ้านเดี๋ยวเป็นสิริมงคลนะครับ พวงมาลัยเป็นสิริมงคล น้ำวางเลย เป็นสิริมงคลนะครับ
สาธุสาธุครับผม น้ำวางได้เลยนะครับ วางน้ำได้เลยส่วนน้ำท่านไหนอยากจะได้เป็นน้ำมงคลแก่น้ำได้นะครับ แก่เอาน้ำกลับบ้านได้นะครับผม
ระวังเลยด้วย
อ่ะ
ดอกไม้เป็นสิริมงคลอยู่บ้านเลย เนี่ย ไม่จะปวดก็ได้ การนี้เลยเนาะดอกไม้เป็นสิริมงคล
ครับก็สวัสดี ช่วงบ่ายนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
เป็นสิริมงคลบ้านนะครับ หน้าขึ้นพี่ผู้หญิงครับเงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าอาจารย์โอ้โหเป็นสิริมงคลอยู่บ้านเลยนะ ไม่สิริมงคลให้รถครับผมครับ
ตอนนี้ก็ลง ด้านล่างนะครับอยากทำทุกท่านทุกคน นะครับลงด้านล่าง ลงเขาอย่างเดียวเลยนะครับ นะครับชันมาก ลงเขาอย่างเดียว หน้านี้เขาเรียกว่าห้วยหวายนะครับ ห้วยหวาย นะครับลำห้วยที่หลวงตาท่านจะผ่าน เอา เสียงรถเบรกลากล้อ เดี๋ยวจะพาชม ว่าลึกแค่ไหนนะครับ อ่ะเห็นตาจันไปแอบมองอยู่ นะครับน่าจะลึกโอ้ ลึกมากครับ อืม นี่บริเวณด้านล่างนะครับ เรียกว่าห้วยหวาย หลวงตากำลังข้ามข้ามสะพาน ห้วยหวายนะครับนี่ ครับตอนนี้หลวงตาท่านกำลัง ข้ามสะพานห้วยหวายนะครับเนาะ สาธุสาธุครับเก็บไว้เป็นมงคลได้นะพี่นะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม และกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับ ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ